นกแต้วแล้วท้องดำเป็นนกที่คนคิดว่าสูญพันธุ์จากโลกนี้ไปแล้วเนื่องจากว่าไม่เคยมีใครได้พบเห็นเป็นเวลานานถึงห้าสิบปีค่ะ คุณฟิลิปดีราวชาวอังกฤษและคุณอุทัยตรีสุคนนักดูนกชาวไทยได้ค้นพบว่ายังคงมีนกแต้วแล้วท้องดำอาศัยอยู่ในเขตเขาประบางครามแห่งนี้ค่ะ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการนกไทยและทั่วโลกทำให้เกิดการอนุรักษ์และฟื้นฟูเขตป่าเขาประบางครามแห่งนี้อย่างเช่นมีโครงการอนุรักษ์ป่าที่ราบต่ำสำหรับเด็กๆในละแวกนี้แล้วก็ได้มีกิจกรรมอย่างเช่นโครงการค่ายเด็กรักนกแต้วแล้วค่ะ ค่ายเด็กรักแต้วแล้วจัดขึ้นที่โรงเรียนบางเตียวตำบลบางเตียวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ เด็กๆที่มาเข้าค่ายเป็นนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆห้าโรงเรียนรอบๆเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาประบางคราม มาเข้าค่ายด้วยการสมัคร แต่คนสมัครมามากค่ะก็เลยต้องใช้วิธีจับฉลาก ทั้งหมดมาอยู่รวมกันห้าสิบคน กิจกรรมของค่ายเด็กรักแต้วแล้วเริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะตื่นขึ้นมาก็ดูนกซึ่งกำลังออกหากิน หลังจากมีการค้นพบนกแต้วแล้วท้องดำที่ป่าเขาประบางครามในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปีต่อมาก็มีการประกาศป่านี้ให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้คอยดูแลความเรียบร้อย แต่ก็ยังคงมีคนแอบทำผิดกฎหมายอยู่เรื่อยๆค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำงานหนัก การที่ป่าไม้ถูกทำลายไปเรื่อยๆ ก็ทำให้ที่อยู่ของนกแต้วแล้วท้องดำน้อยลงน้อยลงค่ะ ป่าในเขตเขาประบางคราม เป็นป่าในเขตที่ราบต่ำที่ใหญ่ที่สุด และดีที่สุดของภาคใต้ สภาพป่ามีความชื้น และมีสภาพแวดล้อมเหมาะสำหรับนกแต้วแล้วท้องดำอยู่อาศัย หากไม่อนุรักษ์เขตป่าราบต่ำเอาไว้ นกแต้วแล้วท้องดำ ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า คู่ จะต้องสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ายเด็กรักแต้วแล้ว จัดขึ้นโดยโครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าที่ราบต่ำ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างองค์กรอนุรักษ์นกสากล กับกรมป่าไม้ และมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ นอกจากการดูนกแล้ว เด็กๆได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของป่าไม้ ต้นไม้ สัตว์ป่า มีทั้งละครหุ่น เล่นเกม ทำงานศิลปะหลายชนิด ก็หวังกันว่า ถ้าเด็กๆซึ่งอาศัยอยู่รอบๆป่า เห็นคุณค่าของป่าไม้ ก็จะช่วยกันรักษาให้คงอยู่ต่อไป โดยเฉพาะการช่วยอนุรักษ์นกแต้วแล้วท้องดำ ซึ่งกำลังจะสูญพันธุ์ หากนกแต้วแล้วอยู่ได้ นั่นหมายถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆในป่าก็อยู่ได้เช่นกัน
ทราบไหมครับ อาหารของนกแต้วแล้วท้องดำคืออะไร อ่าไส้เดือน ไส้เดือนนี่มัน
คุณอุทัยตรีสุคน
ตัวหนอนก็มีเหรอฮะ
กำลังให้ความรู้เกี่ยวกับป่าที่ราบต่ำ
ตัวอะไรอีกนะ
ซึ่งนกแต้วแล้วท้องดำอาศัยอยู่
ปลวก ไส้เดือนจะเป็นอาหารที่นกแต้วแล้วท้องดำชอบไส้เดือนนี้มันก็ไม่ได้เลื้อยอยู่
พอการบรรยายจบลง เด็กๆก็จะได้ความรู้อีกมาก
ทั่วๆไป
เขาประบางคราม
ยุ่งยากกับไอ้ยุ่งกับ
มีนกอยู่ถึงสองร้อยแปดสิบชนิดค่ะ
ป่านี้ก็คือ เราพยายามจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามา
แต่ละชนิด อยู่อาศัยในสภาพป่าไม่เหมือนกัน
ช่วยรักษาป่านี้ก็จัดป่าพื้นที่
บางชนิดชอบป่าทึบ ป่าดงดิบ
ที่ราบต่ำอันนี้ให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าซะแต่จริงๆเขตห้ามล่าสัตว์ป่านั้นยังไม่พอ
บางชนิดชอบป่าพรุซึ่งมีน้ำท่วมขัง บางชนิดก็ไม่กลัวคน
เราต้องการให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
อาศัยอยู่ตามป่าละเมาะใกล้ๆหมู่บ้าน
อย่างเช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยน้ำ
นอกจากนกแต้วแล้วท้องดำ
คนก็สามารถจะเข้าไปได้เพราะฉะนั้นคนนี้เป็นตัวตัวที่สำคัญที่สุด
ป่านี้มีนกแต้วแล้วอยู่อีกหลายชนิด อย่างเช่นนกแต้วแล้วลาย
ของนกแต้วแล้วท้องดำนะครับ
นกแต้วแล้วธรรมดา นกแต้วแล้วอกเขียว
เอาละครับ
และนกแต้วแล้วยักษ์
เพราะฉะนั้น วิธีการที่ เราจะ
นกแต้วแล้วยักษ์กับนกแต้วแล้วท้องดำหายากกว่าชนิดอื่นๆ คุณอุทัยบอกว่า สาเหตุที่คนคิดว่านกแต้วแล้วท้องดำสูญพันธุ์ไป เพราะไม่เคยมีนักดูนกคนไหนเห็นมาเป็นเวลาถึงห้าสิบปี นกชนิดนี้เคยอาศัยอยู่ในละแวกใต้สุดของพม่า ต่อเนื่องมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตรัง และกระบี่ค่ะ แต่ตอนนี้หาดูได้ยากมาก ในเขาประบางคราม คาดว่าจะมีประมาณ ยี่สิบห้า คู่ แต่การสำรวจในปีนี้พบเพียง แปด คู่เท่านั้นค่ะ ที่เหลืออาจจะหลบซ่อนอยู่ หรือว่าอาจจะหายไปหมดแล้ว นกแต้วแล้วท้องดำเป็นนกตัวเล็กๆ ความยาวจากหัวถึงหางประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตร ตัวอ้วนป้อม น่ารักมากค่ะ มีขาแข็งแรงหัวโต หางสั้น สีสันสะดุดตา โดยเฉพาะตัวผู้นะคะ มีสีน้ำเงินปนเขียวสดใสที่หางและที่หัว บริเวณคอเป็นสีเหลืองสดค่ะ ตัวเมียสีสันน้อยกว่า เพื่อจะอำพรางให้กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อม เวลากกไข่ในรังจะได้ปลอดภัยจากศัตรู นกแต้วแล้วท้องดำนี้ คนพื้นเมืองภาคใต้เรียกว่า นกเต้นสี หรือนกเต้นหัวแพรค่ะ กินแมลงและสัตว์เล็กๆ อย่างเช่นกบเขียด นกแต้วแล้วท้องดำออกไข่ครั้งละสามฟอง ตัวเล็กค่ะ เลยกกไข่ได้คราวละไม่มากนัก มันมักจะอยู่เงียบๆค่ะ จะส่งเสียงร้องในฤดูผสมพันธุ์ ประมาณเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม ตอนนั้นเราก็จะมีโอกาสได้ยินเสียงร้องของนกแต้วแล้วท้องดำเวลาแม่นกกกไข่หรือเลี้ยงลูกอ่อน หากมีคนไปรบกวนมันก็จะตกใจค่ะ อาจจะทิ้งไข่หรือว่าทิ้งลูกอ่อนไป ลูกนกก็จะต้องตาย ถ้าหากลูกนกคลอดและเริ่มโตแล้ว แม่นกพ่อนกก็จะสอนให้ดำรงชีวิตต่อไป
แล้วอยู่ไหน มาหาแม่เร็ว วันนี้แม่มีข่าวดีจะมาบอกโอ้
กิจกรรมของค่ายเด็กรักแต้วแล้วที่กระบี่แห่งนี้น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ
ลูก
ตอนนี้พี่ๆกำลังแสดงละครหุ่นเรื่องแต้วแล้วท้องดำ
แม่จะพาลูกไปกินหนอนตัวโตๆในป่า
เป็นเรื่องราวของแต้วแล้วท้องดำกับลูก
จังเลยแม่
ซึ่งต้องต่อสู้กับอันตรายในป่า
แล้ววันนี้ลูกต้องหัดบินไปด้วยนะ
เช่นงู จนลูกนกตายแม่นกบาดเจ็บ
ไม่อยากบิน ตกทุกทีเลย
ยายเอ้ย ยายมาดูนี่ตาได้อะไรมาดูเร็ว
โชคดีที่มีคุณตาใจดีคอยช่วยเหลือ
มาดูก่อนดิเนี่ยเนี่ยในมือข้าดิเห็นก็จะตาโต
แม่นกก็เลยตอบแทนคุณตาด้วยไข่ทองคำคุณยายใจร้ายเกิดความโลภ
ไม่ไม่สนใจ ไม่ใช่ งั้นให้ดมกลิ่นดูก็ได้นะดูดิดมดิกลิ่นอะไรเนี่ย
จะมาขโมยทองคำจากแต้วแล้ว จึงโดนงูฉกตาบอด
กลิ่นอะไรกลิ่นอะไร
แต้วแล้วท้องดำช่วยคุณยาย เอายาแก้พิษงูในป่ามารักษาให้ คุณยายจึงดีกับแต้วแล้ว
เอ็งจะทำไม
เด็กๆทุกคนให้กำลังใจแต้วแล้วท้องดำตลอดเรื่องเลยค่ะ ตอนจบแต้วแล้วท้องดำมีความสุข เด็กๆก็มีความสุขเช่นกัน
ที่สวยงามตางามตาทำให้ข้าหลงไหล นกแต้วแล้วท้องดำท้องดำเจ้างามคำในป่าไผ่ ฉันขอบอกจากใจจากใจฉันหลงไหลในตัวเธอ
นี่คือสภาพเขาประบางครามค่ะ พี่ๆในค่ายพาเด็กๆเดินป่า โดยตั้งด่านไว้ เช่นด่านแรก ปิดตาให้เด็กๆอยู่ในความเงียบ ฟังเสียงต่างๆในป่าใหญ่
เมื่อเราอยู่ในป่าเราต้องหัดเป็นคนที่สังเกตใช่ไหมคะ อยู่ใกล้ๆตัวเราลองดูซิมันมีอะไรอยู่บ้าง น่ากลัวอันตรายแค่ไหน อย่างน้องนกเนี่ยคำอย่าเลยต้นไม้ต้นเนี้ยจำได้เลยใช่ไหมครับว่าต้นเล็กต้นนั้น
ครับ
อืมกลุ่มนี้น่ารักทุกคน
อย่างแถวเนี้ยมี
นี่คือม่อนค่ะ จักรพงศ์คีรีรักษ์
ไอ้ต้นใหญ่ต้นนั้นนะคุณ
คนนี้เข้าป่าหาน้ำมันยางกับพ่อบ่อยๆ ก็เลยชำนาญเรื่องป่าเป็นพิเศษ
ต้นต้นใหญ่ต้นนั้นต้นยางครับ
เออเหรอคะ ต้นยางเนี่ยปกติแล้วอย่างเวลาหนูมาเผายางเนี่ยมัน ยางมันจะออกมากน้อยแค่ไหนต่อต้น
ถ้าต้นใหญ่ก็ออกมากครับ
เหรอคะ
ครับ
อืม แถวนี้มีนกอะไรมาก อย่างเสียงตอนเนี้ยค่ะ
นก นกจ่านก นกอะไรนะ นกเหยี่ยวเหยี่ยวนกเขาครับ
อ๋อนกเหยี่ยวนกเขาเนี่ยค่ะมาที่ป่านี้บ่อยๆเนี่ยเคยเห็นนกแต้วแล้วท้องดำบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
ไม่เคยเห็นเลย
ครับ
แต่เห็นนกชนิดอื่นไหมคะ
เห็นครับ
ส่วนมากเป็นนกอะไรล่ะคะ
เหยี่ยวนกเขาครับ
เหยี่ยวนกเขาแล้วมีนกอื่นๆไหมคะ
มีครับ
นกอะไรเนี่ย
นกบินลาแล้วก็นก
นกอะไรอีกหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
คราวนี้ปัญหาที่พี่นกอยากจะทราบก็คือถ้าเกิดเราเจอนกแต้วแล้วท้องดำโดยที่เราไม่รู้จักเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเป็นนกนั้น
ดูรูปภาพที่ฟิวถ่ายมาครับ
อ๋อเคยเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะนกแต้วแล้วท้องดำนี่ลักษณะมันเป็นยังไงคะ เท่าที่หมอนคิดว่าที่จำได้
ท้องมันสีดำครับ
แล้วอะไรอีกคะ
แล้วบนหัวมันสีฟ้าครับ
อันนั้นหมายถึงตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้แล้วถ้าตัวเมียล่ะคะ
ตัวเมียมันลายลายครับ
แล้วเราจะเห็นมันที่ไหนล่ะคะ มันอาศัยอยู่ยังไงคะ
ข้างต้นระกำครับ
แล้วหมอนเรียนเสียงนกอะไรได้บ้างไหมคะ
นกบินหลาครับ
นกบินหลาถ้าเกิดเราร้องเสียงนกบินหลาเนี่ยนกมันจะมาหาเราไหมคะ
มาครับจะมีครับ
ถ้ามีมันจะมาใช่ไหมคะลองทำเสียงดูสิคะเผื่อมันจะมา
ครับ
ทางไหน
ไม่มีครับตามนี้ครับ
เหรอคะแล้วถ้าเกิดทำเสียงเสียงมันจะเป็นเสียงยังไงคะ
ครับ
นอกจากม่อนแล้ว เพื่อนคนอื่นๆก็พอมีความรู้เรื่องป่าเรื่องนกอยู่บ้างแล้ว แต่ละคนก็เป็นลูกบ้านป่าทั้งนั้นล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดป่าเป็นพิเศษ
ตัว
ตอนนี้สมมุติว่าเด็กๆเป็นนักสำรวจพื้นที่ธรรมชาติ
อันนี้เป็นเมล็ดของพืช เมล็ดอะไรนะ
สังเกตทุกสิ่งทุกอย่าง
สวยไหมสวยไหม สวยไปถามพี่เขา
ตั้งแต่ในดินถึงยอดไม้ โดยเฉพาะพี่เลี้ยงที่ค่ายได้จำลองรังนกแต้วแล้วท้องดำซึ่งหาดูได้ยากให้เด็กๆได้ดูเป็นตัวอย่างด้วย ป่าวันนี้จึงแตกต่างจากป่าวันอื่นๆ
ฝากไว้ให้ห่วง เพื่อฟังบทเพลงไพเราะ ฝากไว้ออซอหากวันนี้มันดูมองมน ฝากไว้รักษา หากเธอลาจนสุดฝืนทน โอบเธอเข้ามากอดเธอให้ดีดูแลให้อุ่น ปีกเธอนั้นยังคงรับแสง เรี่ยวแรงยังดูแข็งขัน คิดไปหน้าขันผู้คนเรานั้นยิ่งดูยิ่งแปลก หากมีสิ่งใดยังอยู่ ก็ไม่รู้รักษาคุณค่า
อ๋อบินได้
จนเวลาผ่านจึงต้องไปอ่านตำรา
มีแมลงที่อาศัยตาม
ค้นหาดูจึงได้รู้ที่หายไป
ชนิดของต้นไม้ที่ต้นเอ่อที่
นั้นเป็นอย่างไร
ถ่ายรูปบอกคนไม่รู้ไม่ชี้ให้ตอน
ครับไว้ขอรออีกถึงครับ
ดวงเพื่อฟังบทเพลงไพเราะ
ครับ ไว้ก่อนครับต้นตังเมครับ
ไว้ออซอหากวันนี้มันดูมองมน ฝากไว้รักษาหากเธอลาจนสุดฝืนทน โอบเธอ กอดเธอให้ดีดูแลให้อุ่น
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
ไม่ใช่เสียง
เสียงนกก็เสียง ผมไม่รู้จักครับ
นะคะแต่ได้ยินบ่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะนี่พี่นกสงสัยว่าพอเรามาอยู่ค่ายเด็กรักแต้วแล้วโดยเฉพาะนกแต้วแล้วท้องดำนี่นะคะ ถ้าสมมุติว่าอีกหน่อยหม่อนซึ่งเข้าป่าบ่อยๆเนี่ย เจอนกแต้วแล้วท้องดำแล้วก็รู้จักมันแล้วเนี่ยหม่อนจะทำยังไงต่อคะ
ผมไม่ทำอะไรครับได้แต่แต่รู้ครับ
จะคอยดูเฉยๆเหรอคะ
ครับ
จับมันไหมคะราคามันแพงเหมือนกันนะคะ
ไม่จับครับ
ทำไมถึงไม่จับล่ะคะ
ผมจะให้มันขยายพันธุ์ครับ
อยากให้มันขยายพันธุ์เหรอคะ
ครับ
แต่ว่าก็มีคนบางคนเขาก็จับเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดเราเห็นคนจับนกแต้วแล้วท้องดำเราจะทำยังไงดีคะ
ถ้าเขาพาไปขังกรงผมก็ลักปล่อยครับ
จะลักปล่อยมันเลยคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราโตแล้วล่ะคะเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยจะดูแลนกแต้วแล้วท้องดำยังไงดีล่ะคะ
ไม่ตามตาครับ
ไม่เอาไปนะ ตกลงตัดสินใจแน่แล้วนะคะ แน่แล้ว
ยื่นใบลาออกเรียบร้อย
ค่ะ การเข้าค่ายเด็กรักแต้วแล้วทำให้เด็กๆมีความรู้มากขึ้นค่ะในเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือนกแต้วแล้วท้องดำนะคะคนที่มีส่วนที่ทำให้เด็กๆเข้าค่ายอย่างสนุกสนานมากที่สุดก็คือกลุ่มพี่เลี้ยงนั่นเองและวันนี้ได้เชิญพี่เลี้ยงคนสำคัญมาค่ะนายแพทย์รังสฤษฎ์ กาญจนวนิชค่ะสวัสดีค่ะ คุณหมอรังสฤษฎ์นะคะหรือที่เด็กๆเรียกกันว่าหมอหมองนั้นใช้เวลาว่างในการจัดค่ายเด็กค่ะแล้วก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมานานมากแล้วจะคุยกับหมอหมองในเรื่องเกี่ยวกับเด็กๆว่าความจริงแล้วเนี่ยเด็กๆผูกพันกับธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนนะคะ
คือผมว่าโดยธรรมชาติของเด็กทุกคนเนี่ย เขารักสัตว์แล้วก็สนใจธรรมชาติอยู่แล้ว คง เห็นได้ว่าเด็กๆคงจะรบเร้าพ่อแม่ไปเขาดินมากกว่าไปเที่ยวศูนย์การค้าอะไร
ในฐานะที่หมอหมองเป็นพี่เลี้ยงค่ายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติมาตั้งนานแล้วนะคะแนะนำให้เด็กๆฟังหน่อยสิคะว่าถ้าเกิดมีโอกาสไปออกค่ายเนี่ยการที่จะเก็บเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดเนี่ยคือการมองแบบไหนแล้วก็ทำตัวยังไงดีคะ
คือสิ่งที่ต้องเอาไปด้วยทุกครั้งที่ไปค่ายนะครับก็คือต้องเอาประสาทสัมผัสทั้งห้าทั้งหกฮะไปด้วยคือมองนี่ก็ ไม่ใช่แค่แค่เห็นเฉยๆแต่มองให้มองให้ลึกซึ้งไปกว่ามองโปสการ์ดหรือมองรูปรูปภาพ คือมองให้ลึกซึ้งลึกซึ้งให้เห็นถึงความสัมพันธ์ต่างๆอาจจะคือถ้าเราเห็นไม่ใช่ว่าต้องเห็นน้ำตกใหญ่ๆถึงจะเห็นว่าสวย หยดน้ำบนใบไม้ก็ให้สังเกตมองว่าเออมันก็งามพอกับน้ำตกนะฮะ หรือให้มองว่าเออเศษขยะซึ่งอยู่ตามพื้นพื้นดินเนี่ยเป็นของที่น่าเกลียด ไม่ใช่เดินผ่านเฉยๆแล้วก็ไม่ได้สังเกต แล้วก็ใช้เรื่องการดมการสัมผัสการได้ยินต่างๆให้ครบ แต่ที่สำคัญที่สุดคือสัมผัสที่หกคือจิตใจ ต้องให้เด็กเอาไปด้วย แล้วก็พยายามใช้ให้มากที่สุดว่าสัมผัสแล้วก็รับรู้ว่า ความยิ่งใหญ่หรือว่าความที่ธรรมชาติเกื้อกูลกันเนี่ยมันความที่สัตว์ต่างๆในธรรมชาติเขาให้แก่กันเนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วก็มีความรู้สึก ให้ให้รับตรงนี้ได้
เราคงต้องรับรู้เรื่องราวต่างๆด้วยมุมมองใหม่ๆนะคะก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นสำหรับวันนี้ต้องลาแล้วขอบพระคุณนายแพทย์รังสฤษฎ์ กาญจนวนิชค่ะ ลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> คุณเธอ ยิ้มรับ